เราก็มาหาที่พักได้แล้วนะครับผมที่จอดตรงนี้โล่งเลย วิวดี รถก็จอดอยู่ตรงนี้ จอดผู้คนตรงนี้เงียบสงบ
การบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ผมชอบเที่ยวนะครับ นี่แล้วก็ห่างหายไปนานเลยนะครับผมจากลงคลิปเที่ยวนะครับพอดีว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะ นี่เราก็จะไปแบบว่า เที่ยวแบบวันเดย์ทริปที่หาดชะอำนะครับ จะไปปิกนิกกันนะครับผมแบบไปเช้าเย็นกลับ ก็ วันนี้ก็มีแฟนคลับนะครับผมแบบ นี่ ขับรถแล้วก็มีเจ้าแสบ ครับ แล้วก็ แม่อันนี้แม่ผมนะ
การบันทึกเสร็จสมบูรณ์
เราก็จะไปกัน เราไม่ได้ไปคลิปแบบ รวมกันแบบนี้มานานแล้วนะครับผมก็จะเป็นคลิปนี้คลิปแรกก็น่าจะสนุกน่าดู แต่กว่าจะสนุกนี่ก็คือไอ้แสบนี่มันดื้อสุดๆเลยนะครับต้องระวังให้ดีๆอย่าให้มันหลุดไปเชียวนะเนี่ย
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
ดื้อสุดๆเมื่อไหร่จะถึงแล้วครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ถนนหมายเลข4นะครับผม ก็ใกล้ถึงแล้วเข้าเขตเพชรบุรีแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยนะครับ นี่เราก็มาถึงสี่แยกหาดชะอำแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปนะครับผมเข้าไปตัวหาดเดี๋ยวเราก็จะหาซื้อ เสบียงเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มามั่งบางอย่าง ดูมันอยู่ฝั่งซ้ายแหละขี่ช้าๆ
ของขึ้นชื่อที่นี่ไก่โอ่งหมูหันน่ะ
โอ้ตรงนี้
ก็ทำ
ทำใหม่หมดเลยนี่ลาดยางเขาเพิ่งเทนะเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ แต่ก่อนนี้มันเป็นไอ้นี่เฉยๆ เฮงเฮงหมูกระทะ มิตรหมูหันจะตรงไปอยู่ตรงไปอีก
นี่หมูหันนายก
ใช่ที่มีเรา
นี่เราก็มาถึงหน้าหาดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไป ทางใต้หรือทางเหนือไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเราเลี้ยวไปทางซ้ายก่อน เราจะไปหาที่ นั่งนะครับผมเราเอาเก้าอี้แบบโต๊ะมาเองเพราะว่าเรามีหมา เราแบบนั่งนั้นไม่ได้ไงหมาเราไม่เหมือนหมาตัวอื่น วันนี้วันเสาร์ที่2ก็ คนก็โอเคอยู่นะ ไม่เยอะมากไม่แล้วก็ไม่น้อยก็พอดีพอดี นี่เห็นไหมถ้าหมาตัวอื่นน่ารักเหมือนนี้นะ ก็โหดูเอามาได้แต่หมาผมมาดิ เห่าชิบหายเลย
การบันทึกเสร็จสมบูรณ์
โอ้น้ำขึ้นนะเนี่ย
เนี่ยตรงนี้
ถ้าตรงไปอีกมันก็จะเป็นสะพานปลาใช่ไหมแม่
ใช่
นี่ปลาสดแล้ว
โรงแรม
เดี๋ยวเราไปกลับรถที่วัดก็ได้มั้ง
อืม
ตรงนี้มันคงไม่มีแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นที่โล่งๆนะเนี่ย
อ่ะยังตรงไปอีกที่โล่งตรงนี้มันก็มีตั้งอย่างนี้แหละ
นี่ข้างหน้าเป็นสะพานแล้ว ข้างหน้าไปทางแยกแล้ว
วัด ถึงวัดยัง
ยังวัดไป
ก็นั่นน่ะตรงหน้าวัดพอดีนั่นแหละ
ไม่มีตรงนี้ไปทางแยกแล้วนี่ นะเมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีเตียงนะ
เดี๋ยวนี้มันเล่นแล้วปูเตียงหมดเลย
อันนี้ทางแยกเลยไหม ใช่ไหม แล้วไปทางไหนต่อแม่
ขวาดิ
อ่ะตรงมาทางขวาตรงนี้รู้สึกเงียบสงบดีนะเมื่อก่อนตรงนี้จำได้ว่ามันไม่มีเตียงนะ
ดูดิ ไม่มีไม่ค่อยมี
เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นที่แบบนั่นใช่
นี่มันเพิ่งจะเข้ามา ปกติหน้าวัดทางเส้นเนี่ยคือทางหน้าวัดในสะพานเนี่ยจะไม่มีเตียง
ไม่มีกลับรถดีกว่ากลับไปตรงนี้เลย ชิดซ้ายแล้วก็หักรถตรงนี้เลยรอไม่มีคน ก็หลังจากที่เราขี่รถมาทางชะอำเหนือนะครับ เราก็จะมาดูว่ามีที่ไหนแบบว่ากางโต๊ะได้มั่งนะครับผมที่เราเอาโต๊ะมาเอง เพราะว่าเราก็อยากจะแบบว่าไปกางโต๊ะ ที่แบบว่าเราเตรียมมานะครับผมไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะอุดหนุนเตียงชาวบ้านนะครับ แต่พอดีว่าเรามีความจำเป็นเพราะว่าเรานำหมามาด้วยนะครับผมหมาเราก็ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ เวลาน้องเจอคนแบบว่าผ่านไปมานะครับ น้องก็ชอบเห่า แต่เห่ามันก็เรื่องปกตินะครับ แต่พอดีว่าน้องชอบเห่าแบบว่าเห่าไม่เลิกครับ เราก็ กลัวแบบว่าไปรบกวนแบบว่าเพื่อนร่วมแบบว่ามาพักผ่อนเหมือนกัน แล้วก็เข้าใจนะครับว่าจุดนี้เราก็อยากพักผ่อน แต่คือเราตัดปัญหาเลยเราก็ไปหาที่แบบว่าสงบๆมาตั้งโต๊ะแคมปิ้งกันเองนะครับ ก็จะได้แบบตัดปัญหาตรงนี้ไปเลยนะครับผม เพราะว่าเราก็ ไม่อยากมีปัญหาเหมือนกันครับ นี่เราก็ขี่มาดูทางเหนือก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็มีแต่เตียงของชาวบ้านนะครับ เราก็กะว่าจะไปดูที่ทางใต้ก่อนนะครับผม เพราะว่ากะจะดูหลายๆที่ก่อน เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตรงไหนมันสามารถกางโต๊ะแคมปิ้งได้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มานานเหมือนกันนะครับ เราก็กะว่าจะขี่ไปดูเรื่อยๆนะครับผม ถูกใจตรงไหนก็ค่อยวนกลับมา ตั้งโต๊ะแถวนั้นนะครับ เพราะว่าชะอำนี่เป็นหนึ่งจุดนะครับที่ผมนึกถึงก่อนนะครับผม ว่าจะไปเที่ยวทะเลแถวไหนที่แบบว่าสงบนะครับ เพราะว่าถ้าพัทยาหรือบางแสนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าคนมันพลุกพล่านเกินไปครับผม แต่ชะอำนี่ก็ถือว่า ไม่เยอะมากนะครับผมก็แบบที่เห็นเนี่ยนะครับ นี่คือวันเสาร์นะครับ ก็เรื่อยๆครับ ผมชอบแบบอย่างนี้มากกว่าครับ ไม่ต้องแบบแย่งกันกินแย่งกันใช้นะครับ ชอบแบบบรรยากาศแบบสบายๆ คนไม่เยอะแบบว่าเราแบบมีพื้นที่ส่วนตัวครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราแบบไปแย่งกันกินแย่งกันใช้ใช่ไหมครับ คนเวลาเยอะกันอย่างเงี้ย มันก็แบบไม่มีความเป็นส่วนตัว แล้วผมเป็นคนแบบว่า ไม่ชอบแบบ เวลาคนเยอะแล้วแบบว่ามันอึดอัดอะครับ มันไม่แบบว่า slow life แบบว่าใช้ชีวิตแบบว่า ชิลๆแบบว่าชมบรรยากาศอะครับ มองไปทางไหนก็เจอแต่ผู้คนครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามีผู้คนเยอะมันจะไม่ดีนะครับ มันก็ดีครับ แต่สำหรับผมผมชอบแบบว่า คนเงียบๆดีกว่า เรามาพักผ่อนน่ะครับ เราทำงานเหนื่อยๆแล้วก็แบบว่าอยากมาพักผ่อนแบบว่าสบายใจนะครับ ไม่ใช่ว่ามาพักผ่อนแล้วเครียดกว่าเก่า นี่เราก็กำลังจะไปทางชะอำใต้นะครับผมขี่ไปดูเรื่อยๆ จากที่ผมสังเกตนะครับ ชะอำใต้ก็ ดูคนน้อยๆกว่าชะอำเหนือนะครับ แต่มันก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นบางครั้งหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่ได้ค่อยได้มาบ่อยนะครับ ก็นานๆมาครั้ง แต่ถ้าถามว่ามา ระหว่าง หาดทะเลนี่คือผมมาชะอำมากกว่านะครับ พวกพัทยาบางแสนนี่ก็คือ แทบจะครั้งสองครั้ง แต่นี่คือมาบ่อยมากชะอำ แต่มานี่ก็ไม่ได้ว่ามาแบบว่าปีครั้งสองครั้งนะครับ ก็ปีเว้นปีก็น่าจะประมาณเนี้ยครับ แต่ถือว่ามาบ่อยครับ มาบ่อยกว่าที่อื่น เพราะว่าชะอำนี่มันอยู่ใกล้บ้านผมด้วยไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าบ้านผมอยู่นนท์ไง มันอยู่ฝั่งทางนี้มาพอดีแล้วไม่ต้องขี่อ้อมครับ แต่มาครั้งนี้ก็รู้สึกว่าพิเศษกว่าทุกครั้งนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ผมมาหาดชะอำก็จะมาแค่ผมกับแฟน2คนนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มา ส่วนมากผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวมากกว่านะครับ แต่พอดีว่า แม่ผมก็อยากให้มาเหมือนกันนะครับผม เพราะว่านานๆเราจะได้มาแบบมาเที่ยวพร้อมกันอย่างเงี้ย เพราะว่าวันหยุดเราก็ไม่ค่อยแบบจะมีตรงกันอยู่ด้วย เราก็เลยแบบ เลยนัดกันมาหาดชะอำแบบว่า one day trip นะครับ มาแคมปิ้งมาอะไรทำอะไรกินกันนะครับ ก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันก็ถือว่าโอเคนะครับผม ตอนมาก็ถือว่าบรรยากาศดีมากเลย คือแบบว่าไม่ร้อนมาก ก็คือแบบมีลมพัดตลอด ไม่อากาศไม่อบอ้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผม นี่เราก็ขี่กันมาสักพักแล้วนะครับ รู้สึกว่าฝั่งทางใต้นะครับผมช่วงท้ายๆหาดก็ มีเตียงว่างเต็มเลยนะครับผม แบบว่าไม่มีคนเลยครับ มีก็คือมีน้อยมาก ขนาดวันเสาร์เงียบขนาดนี้ยังนึกภาพไม่ออกเลยครับ จันทร์ถึงศุกร์จะเงียบขนาดไหน
การบันทึกเสร็จสมบูรณ์
นี่อ่ะโอ้นี่ก็ได้นี่แต่เซเว่นมันยังไม่มี
ไปไหนนะลงไปก่อนเหรอ
ตรงไปก่อนเราไปดูก่อนเนี่ยว่าตรงไหนมันมีที่เหมาะไง เราไม่ต้องกางชาร์ปก็ได้เนี่ยแดดโอเคอยู่
ก็ต้องร่มๆหน่อยไม่ต้องออกไปไกลหรอก
น่าจะสุดละ แต่คนเยอะน่าดูเลยนะ กลับรถตรงนี้แหละ สุดละ แต่เซเว่นนะดิ
ขึ้นตรงๆนั้น
นี่เราก็มาหาที่พักได้แล้วนะครับผมที่จอดตรงนี้โล่งเลย วิวดี รถก็จอดอยู่ตรงนี้ จอดผู้คนตรงนี้เงียบสงบ บรรยากาศ เดี๋ยวให้ดูวิวทะเล อ๋อ หาด โอ้ตรงนี้ยังได้อยู่ โอ้หาด น้ำลงแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ย ถือว่าโอเคอยู่ รถจอดนี่ เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งตรงนี้เลยนะครับผม นี่เราก็จะมาต้มกุ้งกินกันนะครับผม ซื้อกุ้ง ซื้อหอยแครง แล้วก็กุ้ง แล้วก็ปลาหมึกมานะครับ อันนี้ก็หมูหัน แล้วก็ ซื้อหอยนางรมอันนี้มา อันนี้ของ อันนี้เตรียมมาเองนะกับข้าว มีเกี๊ยวข้าวผัด แล้วก็ ผัด
มาฮ่องกง
คะน้าฮ่องกงอันนี้แม่ทำมาเองนะครับผม แล้วก็หนังหมูแผ่น
หมูแผ่นหนัง
นี่เราก็
ก็ทำให้
จัด หมึกซื้อมา3ตัว
สามตัวก็
นี่ ซื้อมา มันนี่ไม่ได้ซื้อจากตลาดนะ นี่ซื้อมาจากแมคโคร ดูแบบ ไข่ทะลักเลยหมึกกล้วย ซื้อมา3ตัว นี่ก็เป็นอาหาร หน้าตาแบบนี้ฮะ อันนี้ทำเอง อันนี้หอยแครง ปลาหมึก อันนี้ลูกชิ้นซื้อมา หอยนางรมซื้อมา อันนี้ เกี๊ยวกุ้งเอามาเอง อันนี้กุ้งต้ม อันนี้ต้มเอง อันนี้หมูหัน อันนี้ข้าวผัดเอาผัดมาเองนะ แล้วก็คะน้า ก็ น่าจะ ประมาณนี้แหละครับผม ส่วนไอ้เจ้าแสบดีมาเนี่ยโหไม่ไหวเลย กับวิวบรรยากาศ รอบข้างคนก็เริ่มมาเยอะเรื่อยๆแล้ว นี่ก็มีแคมปิ้งเหมือนกัน เขาก็ย่างกิน ตอนนี้ ก็ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ นี่เราก็กินกันจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็เมนู ที่ไปซื้อเพิ่มมาคือตำป่า อันนี้ปลาหมึก เสียดายว่าไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่หอยแครงก็ใช้ได้อยู่นะนี่ หอยแครง ก็อันนี้ หมูหันก็โอเคอยู่ หอยนางรมก็ซื้อเพิ่มมาอีกถาดเลยนะครับ นี่คุณหญิงปอกลูกพลับแม่ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศมา ชะอำทริป one day trip นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว บรรยากาศถือว่าโอเคอยู่นะครับผมมาสำหรับแบบว่ามาเที่ยวพักผ่อน วันนี้ก็ถือว่าคนไม่เยอะนะ สบายสบาย แต่ตอนแรกก็ตรงฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยมีคนนะครับผมคนก็เริ่มมาเรื่อยๆ ก็ น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ